สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับ ที่ผมปลูกแบบตัดรากนะครับแล้วก็แผ่รากข้างนะครับรวมถึง การใช้ผ้าคลุมวัชพืชคลุมโคนตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ และปัจจุบันนะครับก็ยังคลุมอยู่นะครับขนาดที่ผมใช้นะครับตอนนั้นสั่งมาขนาดแปดสิบคูณแปดสิบเซนนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับก็จะเห็นว่าต้นค่อนข้างโตครับตอนนี้ค่อนข้างโตนะครับ แล้วก็ผมปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าเดือนหกปีหกสี่นะครับ ก็ต้นนี้ก็จะพยายามที่จะลงคลิปนะครับให้ดูกันเรื่อยๆว่า นะครับการที่เราใช้ผ้าคลุมวัชพืชเนี่ย นะเขาส่งผลดีมากกว่าส่งผลเสียอย่างไรนะครับสิ่งที่เราเห็นได้ชัดนะครับก็คือบริเวณโคนต้นนะครับบริเวณโคนต้นเนี่ยจะไม่มีหญ้าขึ้นนะครับผมในแปลงเนี่ยปกติผมจะใช้วิธีการตัดหญ้านะครับจะไม่มีการใช้สารเคมี นะครับในการดูในการบำรุงนะครับก็จะใช้พวกน้ำหมักความขุ่นดินสมุนไพรต่างๆนะครับในการฉีดพ่นทางใบนะฮะ จะเห็นว่าด้านนอกเนี่ยก็หญ้าเริ่มขึ้นนะครับ ก็จะตัดประมาณเดือนละหนึ่งครั้งโดยประมาณนะครับ ส่วนเรื่องของแมลงนะครับต่างๆก็จะใช้ชุดโปรนาโนนะครับที่ มีส่วนของ มีส่วนผสมนะครับของแคลเซียมนะครับ ผงขมิ้น น้ำมันสะเดานะครับแล้วก็ตัวอื่นที่ร่วมเข้ามาก็จะเป็นทริปโตฟาสนะครับก็จะเป็นบิวเรียเมทาเรเซียมนะครับตัวปรับปรุงใหม่นะครับนอกจากนั้นก็จะมีน้ำหมักฟาร์มพูนดินนะครับน้ำหมัก ยาฉุนนะครับที่ต้มกับ น้ำส้มควันไม้นะครับสลับสับเปลี่ยนนะครับการใช้ไปนะฮะ ลักษณะแตกยอดใหม่ครับ บางครั้งนะครับก็จะมี เพลี้ยไก่แจ้นะครับเห็นไหมฮะ แต่ถ้าไม่เยอะแบบนี้ผมก็ไม่ทำอะไรนะครับเห็นไหมเขาเขาไม่สามารถที่จะทำใบ ใบทุเรียนเราได้เขาก็มาเกาะนะครับเฉยๆแล้วก็ใบทุเรียนก็ยังโตต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเราเห็นแล้วไม่สบายใจก็แค่เอาน้ำมาฉีดนะครับเอาน้ำเปล่ามาฉีดเขาก็ออกนะครับ นี่ครับ ส่วนทางดินนะครับผมก็จะใส่ฮิวมัสนะครับปุ๋ยหมักเป็นหลักนะครับสิบห้าวันผมจะใส่ฮิวมัสครึ่งกิโลนะครับและอีกสิบห้าวันก็จะใส่ปุ๋ยหมักครึ่งกิโลสลับกันไปนะครับ แล้วก็จะมีส่วนนะครับที่ เอาจุลธาตุเข้ามาใช้ได้นะครับจุลธาตุเนี่ยเราเราเราใช้ได้โดยเฉพาะสังกะสีกับทองแดงนะครับต้นนี้ผมจะใส่ สังกะสีซัลเฟตนะครับ ประมาณเจ็ดสิบกรัมนะครับทองแดงเจ็ดสิบกรัมโบรอนนี้ปีนี้ใส่ไปสองครั้งครับโบรอนก็จะใส่ ครั้งละประมาณ สิบถึงสามสิบ กรัมปีนี้ใส่ไปประมาณหกสิบกรัมนะครับใส่ไปสองรอบเวลาใส่โบรอนจำเป็นมากๆนะครับเห็นปลายใบนะครับให้เราห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนตรงนี้นะครับใส่บริเวณตรงดินนะครับให้เขาทำปฏิกิริยากับดินก่อนพืชถึงจะกิน นะครับไม่งั้นเดี๋ยวใบเราร่วงใบเราไหม้ได้นะครับก็เห็นหลายๆท่านเอาไปใส่แล้วเกิดปัญหานะครับ ส่วนตัวยิปซัมกับโดโลไมต์เนี่ยปีนี้ใส่ไปประมาณสองกิโลนะครับต้นนี้ก็หกเดือนก็ใส่ไปหนึ่งกิโลสลับกันนะฮะสลับกันนะครับก็จะเน้นทั้งสองตัวเพื่อจะให้ได้ธาตุแคลเซียมที่ เพียงพอนะครับเราสังเกตดูต้นนะครับถ้าเขาขาดแคลเซียมโบรอนต้นเขาจะออกดำคล้ำนะครับแต่ถ้าต้นเขาสีเนื้อสีทองแบบนี้ครับ แล้วก็การเจริญเติบโตนะครับทางยอดเนี่ยค่อนข้างที่จะอวบใหญ่สีนะครับเป็นสีที่สวยนะครับก็จะแสดงว่าแคลเซียมโบรอนเนี่ย สมบูรณ์นะครับเนื่องจากเป็นส่วนองค์ประกอบของผนังเซลล์นะครับในส่วนของยอดเนี่ย ก็จะไม่มีการบิดงอนะครับเป็นหยักสังกะสีนะครับก็คือตัวสังกะสีซัลเฟตจะช่วยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับยอดก้านธูปต่างๆเพื่อการป้องกันนะครับตัวทองแดงช่วยได้มากนะครับช่วยได้มากเลยนะฮะก็ โอเคนะครับ ก็เป็นการอัปเดตให้ดูกันนะฮะว่าการที่เราปลูกแบบละเอียดนิดนึงนะครับปรุงดินอย่างดีแล้วก็ใช้ผ้าคลุมวัชพืชนะครับเขามีดีนะครับมากกว่าที่เราคิดนะครับ ก็โอเคนะครับสวัสดีครับ